ฮัลโหล เฮ้ ฮัลโหล เฮ้
มึงเป็นใคร
โยมันตบ ดูเฮ้ย
ไม่ผมผมไม่ได้ผิดผมเดินมาดี
เฮ้ย เฮ้ย พี่เราเดินมาของพี่ อะไร เองอะต้องขอโทษพี่
ผมจะขอโทษพี่ได้ยังไง
เฮ้ย
พี่เดินมาชนไหล่ผมเนี่ย
เองชอนผม ต้องเดินไปใกล้ๆคน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง jasmio channel นะครับทุกคนตัวตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าภูเก็ตนี่เป็นถิ่นที่แบบว่านักท่องเที่ยวเยอะมากขนาดเรามานี่คือยังนักท่องเที่ยวเยอะมากนะทุกคนครับแต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยอยู่นอกพื้นที่ที่คนชุกชุมแต่วันนี้นะทุกคนเราจะมาทำคอนเทนต์ที่แบบว่าช่องเราไม่เคยทำมาก่อนเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะบอกเลยว่าคนนี้เน็ตไอดอลชื่อดังจากจังหวัดภูเก็ตเลยนะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ อ๋อจริงเหรอ
นี่นี่รู้จักไหมรู้จักไหมที่เขาชอบร้องเพลงจีบฝรั่งนี่
ลมใจจริงๆ
เปิดตัวเลยไหมเปิดตัวเลยไหม
คุ้นอยู่นะ ตัวตัวไหมเดี๋ยวไม่รู้
ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับอยู่นี่ครับผมป้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีด้วยนะพี่วันนี้วันนี้จะให้ผมมาทำอะไรครับพี่
ชื่ออะไรคะ ชื่อแพร
อ๋อแล้วคือจะให้ผมมาทำอะไรฮะ
แล้ววันนี้พี่จะทำพาพาพวกหนูมาทำอะไรคะพี่
ให้ พี่จากพี่จากช่องอะไรนะครับ
จากช่องอะไรคะ
นี่แหละคนนี้ไงพี่จังดุง Channel ไง
เฮ้ยโอ้พี่จัง
อ๋อจังหนุ่มจัง
เอาไหนเอาไหน
นู่นอยู่หลังต้นไม้หาดูดี
อ๋อหลังต้นไม้
เออ หลังต้นไม้หาดูดี
นี่ไงนี่ไง นี่ไงพี่คนนี้ใช่ไหมครับนี่มาช่วยเราวันนี้ถ่ายคอนเทนต์กับเรานี้นะครับนี่สวัสดีครับอันนี้ทำอะไรครับพี่
ขายคลิปช็อปจ้า
ขายคลิปจอบใช่ไหมวันนี้จะให้ผมมาขายคลิปจอบใช่ไหมฮะ แขกรับเชิญผมเนี่ยทั้งวันแล้วเนี่ยผมหาไม่เจอเนี่ย
ไหนวะ
อ๋อน้องครับเออน้องน้องน้องเห็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อุ้ยขอโทษครับ
ขอจิ้มตา
น้องน้อง
ยูทูบเบอร์เหรอครับ
ใช่ที่เขาทำไอ้คลิปเกี่ยวกับแบบร้องเพลงอ่ะน้องน้องรู้จักเขาไหม
ที่ชอบแกล้งฝรั่งอะพี่
ใช่
อ๋อไอที่แบบเขาปิ้งย่างอะนะฮะ
ไม่ใช่
หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาแบบว่าเล่นเล่นกีตาร์จีบฝรั่งอะครับร้องเพลงอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้องรู้จักเขาไหมครับแต่มานี่ก่อนดีครับหน้าตาเราคุ้นๆนะเนี่ยครับ
ครับครับครับผม ครับ
คุณคุณ
ครับใช่ไหมแต่พี่คนนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่จังดุง Channel ไม่ใช่ฮะ
เราเล่นนะทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับพี่นิวนะครับผมช่องอะไรครับ
ครับผม Fit and Travel นะครับ
อ๋อบอกเลยว่าวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนะครับพี่นิว
อ่ะครับคุณชวนผมมาทำอะไรครับวันนี้ครับ
อ๋อใช่ครับ วันนี้ผมชวนพี่นิวนะครับจะมาแกล้งแบบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติกันนะทุกคนนะครับผมแต่วันนี้เราจะแกล้งแบบ
<laughs>
soft ๆนะผมจะบอกก่อนว่าช่องเราเนี่ยไม่ถนัดเรื่องของการแกล้งคน
ใช่
จริงเหรอครับจริงครับผม
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาช่อง
จริง
jasmio มาครับผมมาแกล้งฝรั่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เราแผนเราว่าไงเราซื้อแตงโมมานะครับเดี๋ยวเราจะแกล้งเป็นว่าทักทายคนแปลกหน้าทักทายต่างชาตินะครับ
ครับผม อ่า ใช่ อ่านั่นแหละครับไปงั้นเราไปดูเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะทำอะไรในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง
Fit and Travel นะครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับผม
พี่ไม่เล่นด้วยวะ ว้าว Can I touch Can I touch
หลอกแบบดิจิตอล
Can I touch you นะนะ ไม่ได้อะพี่
โอ้ hi hi hello
เรา
เฮ้
ทำไมเขาไม่สนใจเราเลย
ย อ่ะเสื้อดำนะเสื้อดำ ฮัลโหลเฮ้ฮัลโหลเฮ้
มึงเป็นใคร โอ้ยโย เราจะโดนด่าไหมครับเนี่ย
Hey, long time no see. Hey, good. Hey, hey, what's up?
โอ้ ทำไมเราเหี้ยจังเลย
Oh, hey. Hello. Hey. What's up? How are you? Hey. Hey. Hello. Hello. You. Bro, what's up, bro? Yeah.
พี่เล่นเจ็ตสกีเหรอ
เฮ้ยมอน
พี่เล่นเจ็ตสกีเนี่ย
อยู่ไหนบ้างเนี่ยอยู่ไหนอะ
ฮะ
นี่มาภูเก็ตเด็กไปได้แล้ว
ผมผมมาไม่นานเนี่ย
มามาไม่นานที่เหรอ
ใช่ไม่ค่อยนาน
ไอ้ยะมาตามไปได้นี่มากี่วันนี่
ผมจะมาเล่นเจ็ตสกีเนี่ย
เล่นเจ็ตสกี
ใช่เนี่ยผมจะไปเล่นได้เลยนี่เล่นได้เลย
เล่นหรือไม่อะ นี่เล่นก็เก็บเจ็ตสกีแล้ว
ฮะ
ก็เก็บเจ็ตสกีแล้ว
เก็บเจ็ตสกี
เออไม่ทันแล้ว
เลย
ก็ผีก็เลยดีได้
จะได้ ลองไหม
ไอ้ยะไม่ฟังเลยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสบายดีเปล่า
พี่มายังไง สบายดี
โอ้ย
พี่มาจากไหน
โอ้ยมาจากพัทลุงโอ้ยโอ้ยมาไงเนี่ยโอ้
โอ้ตายแล้วผมมาถึงเชียงรายแล้วเนี่ย
ย แรกไป
เจอกันเจอกัน เฮ้ย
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 เฮ้ยพี่ชนผมทำไม
เฮ้ย มีเรื่องเหรอวะ
พี่
เฮ้ยเชิญอย่างนี้มีเรื่องเหรอวะ
ไม่พี่ชนผมพี่ชนผมทำไมอย่า
ฮะ เฮ้ยจะงไงฮะ
พี่ทำ
จะงไงฮะ
พี่ชนผมก่อน
เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย
อยากขอโทษ
เดินไม่ดูเองเดินไม่ดูไงเดินไม่ดูเฮ้ย
พี่พี่ขอโทษผม ไม่ผมผมไม่ได้ผิดผมเดินมาดี
เฮ้ย เฮ้ย พี่เราเดินมาของพี่ เองต้องขอโทษพี่
ผมจะขอโทษพี่ได้ยังไง
เฮ้ย
พี่เดินมาชนไหล่ผมเนี่ย
เองชวนผม
อ้าว
เอาไงฮะเอาไงฮะ
อ้าว ยังไงพี่อะ
เออ ฮะมีเรื่องเหรอ
ฮะ พี่มีเรื่องเหรอ
ฮะ ฝากไว้ก่อนเว้ย
เจอกันเจอกัน
เฮ้ย
君の虜になってしまえば。
เดินงี้ได้ไงวะชนแล้วไม่ขอโทษสักคำหนึ่ง
เฮ้ยผมเดินดีๆของผมนะ พี่ต้องขอโทษผมเนี่ยรู้ป่ะขอโทษขอโทษขอโทษอะไร
เองเนี่ยก็ต้องขอโทษ อยากจะมีเรื่องเหรอวะ
อะไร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 
เฮ้ยนี่มีปัญหาไงวะฮะ
จะเอาเหรอแตะเสื้อผมดิ
เฮ้ยเด็กที่ไหนเองเนี่ยฮะ
ทำอะไรพี่ของ
จะเอาเหรอฮะฮะ ฝากไว้ก่อนนะเว้ย
ต้องเดินไปใกล้ๆคน โอเคครับทุกคนนะครับบอกเลยว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมที่ได้ออกไปแกล้งคนนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่นิวนะครับผมฟีดแอนด์ทาวเวลกันด้วยนะครับครับผม อ๋ออันนี้ อะไรวะ ครับสรุปแล้วนะพรุ่งนี้เราจะมาเล่นรถนะฮะทุกคนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ ไม่ใช่
อ๋อวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิวมากๆ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ครับผม
เลยนะครับที่พาผมไปแกล้งคนนะครับอย่าลืมไปกดติดตามพี่นิวกันด้วยนะทุกคน
ขอบคุณครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง jasmio channel ถึงสองล้าน subscriber ด้วยนะทุกคนครับบ๊ายบาย
บาย
โยซับอยากกินหมูสับ หมูสับ หมูสับ